สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ห้ามตัดทางมะพร้าวแบบนี้นะครับ เพราะเหตุใดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง jumnong farm นะครับ ท่านผู้ชมครับ พอดีผมได้จ้างลุงแถวๆบ้านนะครับ ให้แกมาช่วยเกี่ยวหญ้าในสวนนะครับ ที่มันรกๆออกนะครับ เพราะว่าผมทำคนเดียว ผมทำไม่ทัน ทีนี้ในวันที่ลุงแกมาทำนะครับ เป็นวันที่ผมติดธุระนะครับ แต่ก่อนที่ลุงแกจะมาทำนะครับ ผมก็ได้บอกแกไว้ว่า เออลุงต้องเกี่ยวหญ้าตรงไหน แล้วก็ต้นอะไรที่ต้องเอาออก แล้วก็ต้นอะไรที่ต้องเก็บไว้ แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมลืมบอกลุงแกไปนะครับว่าสำหรับทางมะพร้าวนี่ลุงไม่ต้องเอาออกนะ ผลปรากฏว่าตอนเย็นนะครับ ผมกลับมาจากทำธุระ ลุงแกก็หวังดีนะครับ ท่านผู้ชม แกตัดทางมะพร้าวให้ผมออกซะเรียบเลยนะครับ นี่ เอ่อ ทางที่อยู่ด้านล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทางนี่ แกตัดทิ้งหมดเลยนะครับ นู่นไปกองอยู่นู่นนะครับ ท่านผู้ชม นั่นครับ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ท่านอย่าตัดทางมะพร้าวออกเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่จำเป็น เพราะว่าทางมะพร้าวนะครับ มันก็จะมีใบมะพร้าวอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งใบมะพร้าวมันก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับปากของคนเรานะครับ คือมีหน้าที่หาอาหารสังเคราะห์แสงแล้วก็ส่งอาหารมาเลี้ยงลำต้นมันนะครับ ถ้าเราไปตัดทางมันออก มันก็เปรียบเสมือนว่าเราไปตัดปากมันออกเช่นกันนะครับสำหรับผลเสียนะครับสำหรับต้นมะพร้าวที่เราไปตัดทางมันออกนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ คือต้นมะพร้าวมันจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ส่วนข้อที่สองจะทำให้ต้นมะพร้าวมีลำต้นที่ไม่สวยนะครับสำหรับต้นมะพร้าวนะครับ เราต้องปล่อยให้ทางมันหลุดออกไปเองนะครับ เราไม่ต้องไปตัดมันนะครับ ซึ่งลุงแกก็หวังดีนะครับ ตัดทางมะพร้าวให้ผม เพราะว่าแกคงคิดว่ามันจะรกนะครับ แต่มันกลับกลายเป็นผลเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูต้นมะพร้าวที่ผมปล่อยให้มันทิ้งทางเองนะครับ ว่ามันจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับเป็น มะพร้าวน้ำหอมที่ผม ปล่อยให้ ทางมันแก่นะครับแล้วก็ ร่วงหล่นไปเองนะครับท่านผู้ชมมันก็จะมีลำต้นที่ สวยงามนะครับ จะพาไปดูต้นนี้นะครับ พอทางมัน แก่แบบนี้นะครับ เราก็แค่ ดึงมันออกนะครับท่านผู้ชม ดึงออกแบบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า มันมี ลำต้นที่สวยนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้ามะพร้าวนะครับมัน มีทางที่เกะกะทางเดินเรานะครับเราสามารถที่จะ แก้ปัญหาโดยการ ผูกเชือกนะครับท่านผู้ชมเราก็เอาเชือกผูกบริเวณนี้นะครับแล้วก็โยงไป ผูกกับ เอ่อทางด้านบนนะครับ หรือถ้าเราจะตัด เราก็สามารถที่จะ ตัดได้นะครับแต่เราอย่า ไปตัด ชิด บริเวณลำต้นมันนะครับ ให้ตัด ออกมา ไกลๆหน่อยนะครับ ถ้าตัดแบบนี้ได้นะครับท่านผู้ชม ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นบ้างนะครับ นี่ครับจะเห็นว่า ต้นนี้ผมก็ตัดนะครับแต่ผมไม่ได้ตัด ชิดกับลำต้นนะครับผมจะตัดมา ไกลๆนะครับ ซึ่งบริเวณนี้มันจะ อยู่บริเวณทางเดินนะครับ สำหรับทางนี้นะครับมันก็แก่แล้วนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมลองดึงดูนะครับ ถ้าเราดึงไม่ออก เราไม่ต้องดึงนะครับ ปล่อยให้มันแห้งเอง ถ้าทางมะพร้าวที่มันแห้งได้ที่นะครับ เวลาเราดึง เราจะดึงออกง่ายนะครับ แบบนี้เราก็เก็บ ไว้ก่อนนะครับให้มันแห้ง ค่อยมาจัดการทีหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปของผม มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมรบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปต่อไป ที่ผมอัพลงช่อง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ